ตื่นเช้าขึ้นมาในทุกๆวันต้องดูแลเธอที่รักก่อนทำทุกอย่างให้เธอได้อยู่ด้วยกันนานนานๆไม่ไปไหนจนวันสุดท้ายแน่นอนเพื่อฟันที่คุณรัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดนต้าคะ เดนต้าเคยตั้งคำถามหรือไม่ว่า ฟันน้ำนมของเด็กๆนั้นจำเป็นที่จะต้องคอยดูแลรักษาหรือเปล่า
อ้าว เดนตี้ ฟันน้ำนมก็เป็นส่วนหนึ่งของช่องปาก เราก็ต้องดูแลรักษาแน่นอนอยู่แล้ว
แต่ว่าพอถึงวันหนึ่งแล้ว ฟันน้ำนมมันก็จะหลุดไปนะคะ แบบนี้เราดูแลรักษาไปก็เสียเวลาเปล่าๆสิ
เอ นั่นสินะ เดนตี้ทำให้เดนต้าสับสนอีกแล้วนะ งั้นเราไปพบกับคุณหมอกันดีกว่าครับ ว่าฟันน้ำนมนั้นมีความสำคัญอย่างไร
คุณหมอคะ เพราะอะไรฟันน้ำนมถึงมีความสำคัญคะ
เพราะว่าฟันน้ำนมเนี่ยนะคะที่ผู้ใหญ่บางคนอาจจะคิดว่าเป็นฟันชั่วคราวเดี๋ยวมันก็หลุดไปเองเดี๋ยวก็มีฟันใหม่ขึ้นมาทดแทนแต่จริงๆแล้วสำหรับเด็กเนี่ยมันเป็นฟันชุดที่สำคัญที่สุดในช่วงชีวิตนั้นของเขาเลยทีเดียวการที่เด็กขาดฟันน้ำนมนะคะก็เหมือนกับเขาขาดอวัยวะบางส่วนไปจึงกล่าวได้ว่าไม่ควรมองข้ามค่ะ
โอ้โห ฟันน้ำนมมีความสำคัญขนาดนี้เลยหรือครับ
ใช่ค่ะฟันน้ำนมทั้ง ยี่สิบ ซี่มีหน้าที่แตกต่างกันไปตามรูปร่างนะคะที่ธรรมชาติได้สร้างมานะคะเช่นเดียวกับฟันแท้เลยค่ะนะคะฟันหน้านะคะก็จะเห็นว่า มีลักษณะเป็นผิวเรียบแบนนะคะซึ่งจะทำให้เขาสามารถใช้ตัดอาหารได้นะคะหรือใช้กัดอาหารได้ส่วนฟันหลังนะคะทำหน้าที่เต็มๆเลยในการบดเคี้ยวนะคะทำให้เด็กๆได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นฟันน้ำนมเนี่ยมีหน้าที่สำคัญมากเพื่อการเจริญเติบโตของเด็กนะคะนอกจากนั้นแล้วใต้ของฟันน้ำนมลงไปยังมีฟันแท้รออยู่นะคะฟันน้ำนมจึงทำหน้าที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเก็บพื้นที่นะคะไว้ให้ฟันแท้แล้วก็เป็นตัวนำทางให้ฟันแท้เนี่ยขึ้นมาให้ถูกตำแหน่งค่ะ
แบบนี้ฟันน้ำนมเป็นอะไรไปก็แย่เลยสิคะ
ค่ะใช่ค่ะ ฟันน้ำนมมีหน้าที่หลายอย่างอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากฟันน้ำนมนั้นเป็นโรคนะคะก็จะทำให้เจ้าของนะคะก็คือเด็กๆที่เป็นเจ้าของฟันน้ำนมนั้นประสบกับความยากลำบากนะคะไม่ว่าจะเป็นการบดเคี้ยวอาหารนะคะการพูดการยิ้มการหัวเราะนะคะซึ่งฟันนั้นมีส่วนช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพส่วนนี้มากเด็กบางคนเป็นโรคฟันจนกระทั่ง ไม่สามารถเคี้ยวอาหารที่มีประโยชน์ได้
แล้วปัญหาที่เกิดจากฟันน้ำนมคืออะไรครับ
โรคนะคะที่พบมากที่สุดในฟันน้ำนมนะคะเป็นโรคที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีค่ะโรคฟันผุนั่นเองนะคะโรคฟันผุเป็นโรคที่ เป็นแล้วสามารถเป็นรุนแรงได้จนถึงขนาดเด็กๆต้องสูญเสียฟันไปมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ
ฟันน้ำนมซี่ไหนที่พบว่าผุบ่อยที่สุดคะ
ฟันน้ำนมผุบ่อยเนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับระยะเวลาขึ้นอยู่กับช่วงอายุของเด็กนะคะอย่างเช่นในระยะต้นๆถ้าทุกคนจำกันได้เด็กๆจะมีฟันหน้าขึ้นมาก่อนนะคะพอช่วงประมาณขวบกว่าๆไปถึง สองสาม ขวบเนี่ยเราจะพบว่าฟันที่ผุมากที่สุดคือฟันหน้าแต่หลังจากนั้นค่ะเมื่อฟันหลังเริ่มขึ้นมานะคะประมาณได้สักหกเดือนถึงหนึ่งปีนั่นคืออายุประมาณสามขวบเป็นต้นไปในช่วง สี่ห้า ขวบ พบว่าฟันที่ผุมากที่สุดคือฟันหลังนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยตอนนี้พอ สี่ห้า ขวบผุหมดเลยค่ะการผุมากที่สุดของมันเนี่ยก็เป็นช่วงอายุต่างๆกันค่ะ
เราควรให้ความสำคัญกับฟันน้ำนมมากๆนะคะ
แต่เรื่องของฟันน้ำนมยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังมีเรื่องราวของโรคฟันผุอีกมากมายที่คุณหมอรอให้คำตอบเราอยู่ครับ
ท่านผู้ชมคอยติดตามชมกันต่อได้ในครั้งหน้านะคะ กับรายการเพื่อฟันที่คุณรัก
วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย